ใช้ขวดโค้กขนาด2ลิตร2ใบซ้อนกันทดความแรงของน้ำนะครับที่จะลงไปสู่ก้นถัง
จับให้
ฮะ
เดี๋ยวถือไว้ให้
โอเค
หมดละ10 ลิตร หรือต้องเพิ่มอีกไหม
ไม่ต้องครับเอาแค่นี้แหละครับเอาตามสูตรเลยเราตามสูตรของเรา ครับผมก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เราหมัก ข้าวเหนียวเราทำสาโทเราหมักมาครบ10 วันแล้ว ตอนนี้คือเขาก็จะเรียกวิธีการผ่าน้ำนะครับก็คือเรามาเปิดดูกัน เราหมักใส่ถังธรรมดาเอาของที่มีอยู่ในบ้านนะครับเราก็จะเปิดดูโอเคกล้องเข้ามาลองดูนี่คือเปิด นี่นะครับมันก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ลองดมกลิ่นดู
มากเลย
กลิ่นแอลกอฮอล์มาแล้วนะครับ กลิ่นแอลกอฮอล์ก็เริ่มเข้ามาแล้ว
อันนี้แตกไม่ได้นะ
ถ้าแตกแล้วมันคือมันจะขุ่นครับผมแล้วอาจจะทำให้ขมด้วย
แล้วเราจะผ่าน้ำลงไปทางไหน
นี่ครับผมมีอุปกรณ์ครับ นี่เรามีอุปกรณ์คือการเทน้ำผ่าน้ำคือเราเทน้ำลงไปเราอย่าเทไปตุ้ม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 เลยนะครับ มันจะทำให้แตกแล้วมันก็จะ ไม่สวยขุ่นไม่น่ารับประทานเราจะมีวิธีคือเราจะอันนี้คือเราก็ประดิษฐ์เองเลยไม่ต้องไปสนใจอะไร แล้วก็เอาไปให้ใกล้น้ำมากที่สุดเพื่อไม่ให้มันลงกระแทกนะครับนี่ลักษณะแบบนี้เราก็จะวางไว้ใกล้ๆให้น้ำมันค่อยๆลง
เราต้องค่อย
น้ำส่วนน้ำนี่เราใช้น้ำที่เรา น้ำกรองที่เรากินนะครับธรรมดา อย่าใช้น้ำประปาโดยตรงเพราะมันมี คลอรีนมันจะทำให้ตัวยีสต์ลูกแป้งตายนะครับ นี่นะครับโอเค นี่อย่างนี้ปุ๊บเราวางแล้วเราก็ค่อยๆเท อย่ารีบไม่ต้องรีบร้อน เราทำข้าวเหนียว5กิโลเราก็จะผ่าน้ำอยู่ที่กิโลละ2ลิตรก็5กิโลก็จะใช้น้ำ10ลิตรนี่เราตวงมา10ลิตรพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับน้ำก็จะค่อยๆลงไม่ต้องรีบ ขั้นตอนนี้รีบไม่ได้นะครับค่อยๆค่อยๆ เรื่อยๆ ค่อยๆย้ำนะครับค่อยๆไม่ต้องรีบ
แตกไม่ได้ ใช่ไหมแตก
แต่ก็มันก็จะมีผลต่อเรื่องรสชาติแล้วก็เรื่องความน่ารับประทานด้วยครับผม
นี่ใครที่เรียนใครจะเรียนแบบเราทำแบบนี้ก็ได้นะ
ครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่าผมครับ ผมเชื่ออย่างยิ่งเลยว่าจะมีวิธีที่ดีกว่าผมแต่ของผมผมคิดออกแค่นี้
นี่อยากละลิตร
ก็ไม่ใช่ครับน้ำเนี่ยเราตวงมาเรียบร้อยแล้วครับทั้งหมดนี้คือ10 ลิตรเราตวงมาแล้ว10 ลิตรเราใช้น้ำจนหมดนี้ ใช้ขวดโค้กขนาด2 ลิตร2ใบซ้อนกันทดความแรงของน้ำนะครับที่จะลงไปสู่ก้นถัง
จับให้
ฮะ
จะถือไว้ให้
โอเค
หมดละ10 ลิตร หรือต้องเพิ่มอีกไหม
ไม่ต้องครับเอาแค่นี้แหละครับเอาตามสูตรเลยเราตามสูตรของเรา เหยียดสุดท้ายแล้วนะครับก็จะครบ10 ลิตรต่อข้าวเหนียว5 กิโลนะครับ ข้าวเหนียวหมักลูกแป้งสาโท1 กิโลต่อน้ำ2 ลิตรนะครับวิธีนี้เขาเรียกการผ่าน้ำนะครับ โอเคเป็นอันเรียบร้อยเราก็จะได้สาโท10 ลิตรบวกกับน้ำของมันด้วยอีกนิดหน่อยก็ประมาณ 11-12 ลิตรในถังนี้จะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับกลิ่นแอลกอฮอล์มาแล้ว
หอมมากเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะลอง ครับในส่วนของผมผมโม่ถังเองนะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้พอปุ๊บไอตัวข้าวเหนียวกับลูกแป้งเนี่ยมันจะดันขึ้นมาด้านบนเพราะฉะนั้นน้ำด้านล่างก็จะใสเราก็จะมีก๊อกของเรา
Wow.
นี่นะครับเปิดอันนี้รสชาติไม่รู้จะเป็นยังไงแต่ก็คือเราลองเปิดดูเปิดโชว์ดูว่ามันเป็นประมาณไหนเนี่ยครับออกมาขาวๆใสๆอย่างนี้ดูสะอาดสะอ้าน
ชิมดู
นะครับลองชิมดู ความหวานได้แต่ยังเปรี้ยวอยู่ เปรี้ยวไม่มากแล้วอ่ะฮะแอลกอฮอล์ยังน้อยเราหมักต่ออีกประมาณ 3-7 วันเราก็จะเริ่มนำออกมาดื่มได้แล้วนะครับหรือเพื่อนๆถ้าเกิดต้องการแอลกอฮอล์ที่มากขึ้นคือเราก็ปล่อยยาวไปเรื่อยๆอาจจะ15วันหรือ20วัน หรือทางที่ดีก็คือทุกๆสัปดาห์ เราก็มาลอง test ชิมหรืออาจจะทุก3วันก็ได้ลองมาเปิดเพราะเรามีก๊อกเปิดง่ายเราก็เปิดลองชิมดูพอใจยังพอใจยังพอใจปุ๊บหยุดแล้วก็ค่อยมากรองกากออกแล้วก็ ใส่ขวดแช่เย็นรับประทานดื่มกับเพื่อนๆข้างบ้านหลังบ้านก็ว่ากันไปนะครับลองชิมดู นี่ก็ถือว่าดื่มได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายจริงๆก็คือปิดอีกหนึ่งรอบ ปิดไปแล้วหมักต่อ
รออีก3 วัน
รออีก3วัน ก็ดื่มได้แล้วแต่ผมตั้งใจว่าจะประมาณ 7-10 วันผมถึงจะเอาออกมาดื่มนะครับ โอเคแล้วก็ยกเข้าบ้านอย่าตากแดดเดี๋ยวเสีย